สวัสดีครับทุกๆคนนะครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ หลังจากที่ผมปล่อยคลิปเมื่อวานไปนะครับ ที่ผมไปวิ่งแถวทุ่งนานะวันนี้ก็มาวิ่งอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่เดิม เวลาเดิมนะครับ ก็วันนี้นะก็จะ ช่วงนี้ผมไม่ได้ทำคอนเทนต์อะไรใหม่ๆให้ทุกคนได้เสพได้ดูกันแต่ว่าผมอาจจะพูดซะส่วนใหญ่นะครับเพราะว่า ช่วงนี้เป็นอะไรที่แบบว่า อยากคุยอยากพูดคุยอยากพบปะอยากอะไรอย่างเงี้ยแต่เราก็ผ่านสามารถคุยกันผ่านจอได้นะครับใครมีความคิดเห็นหรืออะไรเราสามารถแสดงความคิดเห็นในนี้ได้ตลอดนะ <coughs> ครับผมวันนี้ก็ มีน้องคนหนึ่งนะเขาบอกว่าผมพูดเรื่องความรักนะครับ ก็อยากจะบอกกับทุกๆคนนะครับเรื่องของความรักเป็นเรื่องส่วนตัวอันนี้คือผมก็ไม่อยากพูดอะไรมากมายเพราะว่าตัวเองก็ไม่ได้ ประสบความสำเร็จในเรื่องของความรักสักเท่าไหร่นะครับไม่มีอะไรสมหวังหรอกทุกคนไม่มีอะไรได้มา 100% แล้วก็ไม่มีอะไรได้มา อย่างที่เราชอบ 100% บางคนหวังสเปคไว้สูงเลยนะครับแต่ พอถึงเวลาเอาเข้าจริงเนี่ยคู่ไม่ใช่อย่างนั้นเลยนะฮะมันก็ แล้วแต่บุญกรรมอะไรบุญทำกรรมแต่งอะไรเงี้ยครับมันก็เป็นเรื่องของการพูดคุยด้วยแล้วก็ความพึงพอใจระหว่างคนสองคนเป็นเรื่องส่วนตัวนะนี่นะผมมองเรื่องความรักคือเรื่องส่วนตัวนะ ความรักมันจะมาคู่กับการใช้ชีวิตพอมีความรักปุ๊บมันจะเป็น step by step นะครับการมีความรักก็คือการที่เราคุยกันมีความฝันสานฝันเสร็จปุ๊บต่อการใช้ชีวิตเสร็จปุ๊บเป็น step การทำธุรกิจมันก็จะไปเรื่อยๆเรื่อยๆเป็นขั้นเป็นตอนอะไรเงี้ยนะครับอ่ะสักครู่นะครับเดี๋ยวผมขอให้รถผ่านไปก่อนเสียงมันดังหนวกหู <coughs> อ่ะมาต่อกันนะครับโอเค อ่ะผมจะพูดในเรื่องของความรักในมุมมองของผมแล้วกัน เรื่องความรักในเรื่องของเพศสภาพก่อนอ่ะ เพศสภาพในที่นี้หมายถึงว่า เราจะเห็นโลกสมัยนี้มันเปิดกว้างมากขึ้นใช่ไหมเปิดกว้าง เราก็จะเห็น ผู้หญิงกับผู้ชายนี่เมื่อก่อนนะ แต่สมัยนี้ก็คือมีผู้ชายกับผู้ชายรักกันนะครับ นะผู้ชายผู้ชายรักกันแล้วก็ นอกเหนือจากนั้นอีกผู้ชายไปรักทอม ทอมไปรักกระเทย นะหญิงรักหญิงที่เขาเรียกว่าดี้อะนะหญิงไปรักกระเทยนะครับมันก็อะไรก็ตั้งหนาไม่รู้นะมีพวก LGBT เข้ามาด้วยนะครับในยุคนี้นะฮะแล้วก็มีพวกทรานอะไรไม่เข้ามา ทีนี้ผมมองในมุมมองของผมผมมองว่าการใช้ชีวิตเกี่ยวกับเรื่องเพศสภาพนะครับเรื่อง ในเรื่องของเพศผมมองว่าทุกเพศทุกวัยมีความรักด้วยกันทั้งนั้นนะ ไม่ว่าจะเป็น หญิงชายชายชายนะครับยกตัวอย่างชายชายก่อนนะครับ ในมุมมองของผมอะ ชายชายคือเป็นอะไรที่สวยงามนะครับ ชายกับชายรักกันคือเรื่องของความรู้สึกนะ เรามองข้ามเพศเข้าไป ชายชายรักกันเป็นเพื่อนกันได้ นะเป็นความสุขส่วนตัวนะครับ เป็นความสุขในเรื่องของการใช้ชีวิตเขาคุยกันเขารักกัน นะเขามีสิทธิเสรีภาพเท่าเทียมกัน มุมมองของเขา อาจจะไม่เหมือนมุมมองของชายกับหญิงแต่ผมมองนะผมมองในความรู้สึกมันเหมือนกันหมด เพียงแต่เราใช้ความรู้สึกนะครับเพราะว่าความรักมันใช้ความรู้สึก ความรักมันไม่มีบริบทอะไรไม่มี เผ่าพันธุ์หรือไม่มีอะไรทั้งนั้นไม่มีอะไรมากั้นนะครับความรักคือใช้ความรู้สึกล้วนๆ คุณชั่วคุณเลวผู้หญิงคนนี้รักคุณ นะเพราะว่าเขาไม่ได้รักที่ว่าคุณเลวคุณชั่วแต่เขารักเพราะว่า คุณเป็นคนคนนั้นที่เขารัก คือคุณเข้าใจไหมครับ คุณเป็นคนคนนั้นที่เขารัก เพราะว่าความรักมันใช้ความรู้สึกไงมันไม่ต้องมีเหตุผลอะไรอ่ะนะฉะนั้น คุณจะรักใครคนหนึ่งอ่ะต่อให้คุณคนนั้นไปทำชั่วทำผิดอะไรก็แต่ ถ้าคุณรักเขาคุณพร้อมที่จะให้อภัยเขาเสมอผมมองนะ นี่คือความรัก นะครับ คุณพร้อมที่จะให้เขา คุณไม่มีข้อต่อรองอะไรกับชีวิตของเขา คุณพร้อมที่จะทุ่มเทให้เขา นะแต่ถ้าคนคนนั้นดีจริงเขาจะทุ่มกลับมาให้คุณก็เหมือนกับว่าคุณให้เขาไปเขาให้กลับคุณประมาณนี้เพราะเขาเห็นความดีในตัวของคุณนะครับ นี่คือมุมมองของผมนะ แต่ความรักอีกแบบหนึ่งมันก็คือความรักของการใช้ชีวิต ผมยกตัวอย่างนะ ชายกับหญิง นะ ผู้หญิงคนหนึ่งนะครับทำงาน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 นะทำงานเลยอย่างเดียวเลยเก็บเงินเก็บเงินมีพ่อมีแม่อะไรหลายอย่างนะครับ อยู่มาวันหนึ่งผู้หญิงคนนี้เจอผู้ชายคนนี้ผู้ชายคนนี้รวยมากนะครับแต่ก็ไม่ได้รวยสักเท่าไหร่สมมตินะผมยกตัวอย่าง แต่เขาก็สามารถที่จะ เลี้ยงผู้หญิงคนนี้ได้ผู้ชายคนนี้มีเงินก้อนเอางี้แหละผู้ชายนี่มันก็มีเงินก้อนผู้หญิงคนนี้ไม่มีเงินแต่มีรายได้ทุกวันทุกวันวันละ6 7 800นะครับทุกวันทุกวันเก็บมาตลอดเขาใช้ชีวิตแบบนี้มาแต่ผู้ชายคนนี้มาเจอผู้หญิงคนนี้แต่คุยกันว่าจะมาใช้ชีวิตกับผู้หญิงคนนี้โดยการที่ให้ผู้หญิงคนนี้ไปอยู่บ้านอะไรอย่างนี้อยู่บ้านต่างจังหวัดอยู่ในเมืองอยู่ในคอนโดอะไรอย่างเงี้ยแล้วแต่บางคนนะครับบางคนก็อยู่ในคอนโดอยู่ในเมืองอะไรเงี้ย คุณก็ต้องให้สิทธิเสรีภาพของผู้หญิงคนนี้คุณเอาเข้ามาคุณก็ต้องรับผิดชอบในการใช้ชีวิตเพราะว่าเขาทิ้งชีวิตที่นั่นมาอยู่ที่นี่นะครับ พอมาอยู่ที่นี่ปุ๊บเขาต้องปรับตัวหลายๆอย่างนะปรับตัวปรับสภาพ แล้วก็คู่รักนะครับ คู่รักหลายๆคนนะครับคู่รักหลายๆคนเนี่ย จะมีสิทธิเท่าเทียมกัน การใช้เงินนะครับบางคนแต่งงานไปแล้วการใช้เงินใช้กระเป๋าเดียวกันนะครับ ใช้กระเป๋าเดียวกันแล้วกระเป๋าเดียวกันเนี่ยคือคุณใช้เท่าไหร่คุณใช้ไปเลยแต่คุณต้องบอก คุณไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวแล้วนะครับคุณมีอะไรคุณต้องบอกคุณบอกฉันสิคุณบอกว่าคุณใช้เงินเท่าไหร่คุณบอกฉันคุณจะไปทำนู่นทำนี่คุณจะไปทำหน้าทำซื้อกระโปรงซื้อกระเป๋าคุณบอกฉันสิบอกมาเลยนะเราพร้อมให้พร้อมโอเคกับคุณ แต่คุณต้องบอกนี่คือความซื่อสัตย์นะครับสิ่งที่ครอบครัวต้องมีนี่คือความซื่อสัตย์คุณต้องบอกเราความรัก ไม่ต้องการเผ่าพันธุ์ไม่ต้องการอะไรทั้งนั้น ความรักใช้แค่ความรู้สึกนะครับ ความรัก ไม่มีผิดไม่มีถูก ความรู้สึกเท่านั้นนะครับที่มันจะบอกว่าใช่หรือไม่ใช่ ไม่ใช่คือเปลี่ยนนะครับไม่ใช่คือเลือกคนใหม่ ง่ายๆเลยนะกระเป๋าเงินนะครับใช้ด้วยกันอันนี้ถูกต้องใช้ด้วยกันคุณจะใช้กี่บาทเรื่องของคุณนะแต่คุณต้องบอก เพราะเราคือครอบครัวเดียวกัน การให้เกียรติอันนี้คือสำคัญนะครับ การให้เกียรตินะในเรื่องของครอบครัว ไม่ว่าจะเป็นพ่อเป็นแม่เป็นคู่รักอะไรอย่างเงี้ยคือเราต้องบอกต้องให้เกียรติกัน แต่ คุณจะไปมีคนอื่นอันเรื่องของคุณพื้นที่ส่วนตัวของคุณเราจะไม่ยุ่ง แต่อย่ามายุ่งกับเรื่องของเรานะครับประมาณนี้นี่คือโลกสมัยนี้นะครับจะอยู่กันอย่างเป็นสุขนะในมุมมองของผม แต่อย่าให้จับได้แล้วกันประมาณนี้นะจะทำอะไรก็ไปทำในพื้นที่ส่วนตัวไม่ต้องบอกนะ อยากอะไรทำ อย่าให้เดือดร้อนนะครับถ้าใครมีภาระมีลูกมีอะไรอย่าให้เดือดร้อนแค่นั้นเอง นะครับนี่คือความรัก โอเคครับวันนี้ขอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะเดี๋ยว คลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะ หาคอนเทนต์ดีๆให้ทุกคนได้ดูกันใหม่แล้วกันวันนี้ก็ไม่มีคอนเทนต์อะไรแล้วนะก็พูดเรื่องความรักแล้วกันเพราะว่า มีน้องนะอยากให้ทำเกี่ยวกับเรื่องความรักก็เลยบอก เล่าประสบการณ์อะไรที่เคยเจอมาแล้วก็ความคิดส่วนตัวอะไรแบบนี้นะครับ ครับบ๊ายบายครับ